กรมทรัพยากรน้ำทำงานบริหารน้ำทั่วแดนไทยแก้วิกฤตความแห้งแล้งทั่วไปทุกคนแก้ไขให้ทันท่วงที
ช่วยกันอนุรักษ์แหล่งน้ำที่ทั้งจัดการบริหารให้ดี
น้ำท่วมดินถล่มอันตรายถึงชีวิตเรามีหน้าที่ช่วยเหลือปวงชน
ด้วยพระบุญญาบารมีเทพองค์จักรีพระภูมิพล
ทรงวิตกเหลือหากแม้นผู้คนทั่วทุกชุมชนเดือดร้อนเรื่องใด
พระทรงวางแนวทางให้พระปรีชาองค์มหาราชไทย
พระราชดำรัสเป็นแนวทางให้ทุกฝ่ายดำเนินการได้สอดคล้องต้องกัน
กับผม ว่าที่ร้อยตรีธีรศักดิ์จันทวงศ์นายกเทศมนตรีตำบลเสนางคณิคม ในนามผู้แทนของพี่น้องประชาชนบ้านหนองทับม้าตำบลเสนางคณิคมอำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญขอขอบคุณอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำที่ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ของ สำนักงานทรัพยากรน้ำภาคสิบเอ็ดได้นำเครื่องสูบน้ำ ขนาดใหญ่มาสูบน้ำเติมให้กับแหล่งน้ำผลิตน้ำประปาเพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคของพี่น้องประชาชนบ้านหนองทับม้าในช่วง ฤดูแล้งนี้ และขอขอบคุณทุกๆท่านทุกหน่วยงาน เจ้าหน้าที่เทศบาลทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับขอขอบคุณครับ
กรมทรัพยากรน้ำทำงานบริหารน้ำทั่วแดนไทยแก้วิกฤตความแห้งแล้งทั่วไปทุกคนแก้ไขให้ทันท่วงทีช่วยกันอนุรักษ์แหล่งน้ำที่ท่านจัดการบริหารให้ดี
น้ำท่วมดินถล่มอันตราย